สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HTZ Studio เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นของทาง SIGNO Esport ตัวนี้นี่เองนะครับในวันนี้เป็นตัวหูฟังนะครับเป็นตัวใหม่ของทาง SIGNO Esport เลยครับตัวนี้เป็นตัว HP-834 นะครับชื่อรุ่นว่า SPHERE นั่นเองนะครับผม ก็เป็นหูฟังนะครับที่แบบดูดีไซน์แล้วแบบสวยงามนะและตัวนี้นะครับ มีไฟ RGB ด้วยนะครับสวยๆเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทดลองดูนะครับว่าเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็การใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวกล่องนะครับตัวนี้จะเป็นตัว HP-834 นะครับชื่อรุ่นว่า SPHERE นะเป็นตัว 7.1 Surround Sound Gaming Headphone นะครับเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว 7.1 Surround Sound นะครับมี Ultra Lightweight ก็มีน้ำหนักที่เบานะครับมีรีโมทคอนโทรลนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปิดเปิดไมค์รวมถึงปิดเปิดไฟได้ที่ตัวของรีโมทเลยนะการเชื่อมต่อเป็น USB 2.0 นะครับเป็นตัว High Speed นั่นเองสำหรับทาง SIGNO Esport นะครับจะมีประกันทั้งหมด 2 ปีด้วยกันนะอันนี้ก็จะเป็นตัวข้างหน้ากล่องนะครับอ้อลืมไปนิดนึงนะครับตัวข้างหน้ากล่องเขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับตัวไมค์สามารถถอดออกได้นะแล้วก็เป็น RGB นะครับ Color Backlight ตรงนี้สำหรับข้างกล่องนะครับก็จะมีการบอกรายละเอียดต่างๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับสามารถปรับได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับพอร์ตเป็นตัว USB 2.0 นะครับแล้วก็มีตัวรีโมทคอนโทรลแถมมาให้นะที่ครอบหูนะครับเป็นหนังเทียมแล้วก็อันสุดท้ายก็มีตัวไมโครโฟนนะครับแล้วก็เป็น built-in LED light design นะก็คือมีไฟ LED นั่นเองสำหรับข้างล่างก็เป็นรูปของตัวซอฟต์แวร์นะครับเป็น 7.1 ซอฟต์แวร์นั่นเองข้างหลังกล่องจะเป็นสเปคของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้ก็จะเป็นค่าของ Max Input Power นะครับ 20 มิลลิวัตต์ ค่า Impedance นะครับ 32 บวกลบ 15% โอห์มนะดอกลำโพงอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับสายยาว 2.2 เมตรนะก็ถือว่ายาวเลยทีเดียวนะครับการเชื่อมต่อเป็น USB 2.0 ก็จะมีรูปของตัวหูฟังนะครับแล้วก็รูปของตัวซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับถ้าเกิดอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปสแกน QR code ดูได้นะครับหรือเข้าเว็บไซต์ signoesport.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox กันเลยดีกว่าดูซิว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะ จะมีตัวหูฟังนะครับนี่อยู่ในนี้เลยนะครับพวกใบรับประกันแล้วก็สติกเกอร์ของทาง SIGNO Esport นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวหูฟังของเรานะครับผม เขามีไมค์แยกมาให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ก้านแบบนี้เลยสำหรับเจ้าตัว HP-834 ตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าเป็นหูฟังที่แบบมีน้ำหนักที่เบานะ จากที่ผมจับดูนี่คือแบบน้ำหนักนี่คือแบบเบาเลยนะครับ ตรงนี้สามารถเลื่อนปรับขนาดได้ ไมค์เอามาประกอบตรงนี้นะสามารถแบบบิดงอได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ต้องการใช้ไมค์ก็ดึงออก พอไม่มีไมค์ก็จะแบบกระทัดรัดเลยนะ พอใส่ไมค์เข้าไปปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมว่าสวยดีนะ ดีไซน์ของเขานะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะ ข้างบนก็จะมีเป็นตัวฟองน้ำหุ้มนะครับ นุ่มๆ ตัวฟองน้ำตรงหูฟังก็นุ่มเหมือนกัน มีแผ่นรองอะไรเรียบร้อยนะครับ มีตัวรีโมทมาให้ด้วยนะครับ ตัวรีโมทมีทั้งหมด 4 ปุ่มด้วยกันนะครับ ปุ่มแรกเลยที่เห็นเป็นรูปหลอดไฟตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับการปิดเปิดไฟนั่นเองนะครับ ปุ่มที่ 2 และปุ่มที่ 3 เป็นปุ่มเพิ่มและลดเสียง ส่วนปุ่มที่ 4 นะครับ เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับการปิดเปิดไมค์นั่นเองนะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ เป็น USB 2.0 สายไฟเป็นสายยางยาว 2.2 เมตรนะครับ ถือว่ายาวใช้ได้เลย โอเคผมตอนนี้นะครับเราก็เสียบไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Sphere ตัวนี้นะครับ ก็สวยงามเลยนะ หลังจากที่เสียบไฟนะครับ มีไฟ RGB รันรอบๆตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตัวปุ่มตัวนี้กันนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับการปิดเปิดไฟนะครับ นี่ ส่วนตัวผมชอบให้มีไฟรันนะ งั้นเราเปิดไว้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบมีไฟนะครับ แบบแยงตาอะไรอย่างนี้ก็สามารถปิดได้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนปุ่มอื่นๆก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มปิดเปิดไมค์นั่นเองนะ อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองต่อตัวของไมค์นะครับ ตัวไมค์นี่ไม่มีไฟอะไรนะ แต่แค่เสียบปุ๊บเราก็สามารถใช้งานไมค์ได้เลย โอเคผมงั้นเดี๋ยวผมขอไปทดสอบเจ้าตัวหูฟังตัวนี้สักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกัน โอเค ไปกันเลย
เสียงที่คุณได้ยินนะตอนนี้นะครับมาจากตัวไมค์ของตัวหูฟัง HP-834 นะ ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 test test เสียงนะครับสำหรับเสียงที่ออกมาผมรู้สึกว่ามันแบบดังฟังชัดเลยนะ จากเส้นเสียงที่ผมเห็นนะตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองขยับไมค์ออกไปนิดนึงนะครับ อ่ะ อันนี้เราขยับไมค์ออกจากปากมานิดนึงนะ ผมรู้สึกว่าเสียงก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ คือเสียงมาจากตัวไมค์ของตัวหูฟังเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอให้ทุกท่านฟังแล้วกัน นี่นะครับ ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 test test เสียง ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าเจ้าเสียงไมค์ของตัวหูฟังตัวเนี้ยมันโอเคเลยนะ มันมีความแบบดังฟังชัดนะครับ ถ้าเกิดใครที่ซื้อไปแบบเล่นเกมพูดคุยกับเพื่อนอ่ะ ก็คือเหมาะเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่จะใช้เอามาอัดเสียงนะ ก็ลองฟังแล้วก็พิจารณาดูนะครับว่าเหมาะกับงานที่ทุกท่านจะเอาไปทำหรือเปล่านะ แต่โดยส่วนตัวถ้าเกิดเอาไปคุยกับเพื่อนขำๆอ่ะคือโอเคเลยนะครับสำหรับไมค์ของตัวหูฟังตัวนี้เนาะ
กลับมากันแล้วนะครับ หลังจากที่ไปลองทดลองใช้เจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับ เป็นตัว HP-834 SPHERE นั่นเองเนาะ ก็สำหรับเรื่องเสียงนะครับ ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ ตามเรทราคาของเขานะครับ ตัวนี้สามารถเอาไปดูหนังฟังเพลงหรือว่าไปเล่นเกมได้เลยนะครับ จากการ test นะครับ อันนี้ผมไป test เล่นเกมมานะครับ คือตัวนี้สามารถแยกเสียงได้นะครับ เสียงปืนเสียงระเบิดเสียงเท้าอ่ะ รวมถึงการแยกซ้ายขวานะ การฟังเพลงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้แบบกลางๆนะครับ ในย่านของเสียงสูงแล้วก็เสียงกลางนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ฟังเพลงอ่ะผมรู้สึกว่าโอเคเลย ก็แบบอารมณ์แบบสบายๆนะครับ แต่ตัวนี้มันจะมีเบสนะครับ ถ้าเกิดเราฟังเพลงที่มีเบสนี่ก็คือแบบใช้ได้เลย ถ้าเกิดใครที่จะเอาไปใช้ดูหนังนะครับ ก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันเนาะ แต่ส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่าหูฟังตัวนี้เหมาะกับการเล่นเกมมากกว่านะสำหรับเสียงไมค์อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
สำหรับเสียงที่ออกมาผมรู้สึกว่ามันแบบดังฟังชัดเลยนะ จากเส้นเสียงที่ผมเห็นนะตอนนี้นะครับ ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 test test เสียงนะครับ
ตัว HP-834 SPHERE ตัวนี้นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 950 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าเกิดใครนะครับที่กำลังหาหูฟัง gaming นะครับ ในราคาไม่ถึง 1,000 บาทอ่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการประกอบการตัดสินใจของทุกท่านแล้วกันเนาะ โอเคผมในวันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะรีวิวต่อแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ไปจ้า